วันสุดท้ายของชีวิต นั่นคือเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เราไม่รู้เรื่องอะไรแล้วตายแล้วอ่ะมันก็จะต้องเป็นหน้าที่ของลูกหลานของเราหรือว่าผู้ที่ยังอยู่ที่จะต้องทำหน้าที่ในการจัดการศพให้กับเรา ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเท่าที่เราคุ้นเคยนะคะ เอาเท่าที่คนไทยคุ้นเคยก็จะมี ไม่เผาก็ฝัง นะเดี๋ยวก็จะมีอยู่2อย่างนะไม่เผาก็ฝังแต่ว่าระยะหลังๆของเรื่องของการจัดการศพเนี่ยก็มีการคำนึงถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีทางเลือกในการจัดการศพที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมันมีแนวคิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ตอนนี้เนี่ย ในไม่ช้านี้ คนอังกฤษ น่าจะมีทางเลือกเพิ่มเติมในการจัดการศพของบุคคลอันเป็นที่รักเมื่อรัฐบาลอังกฤษนั้นใกล้จะไฟเขียวอนุญาตให้สามารถประกอบพิธีศพแบบการใช้น้ำ พูดง่ายคือการต้มค่ะ การต้มศพ ฟังดู น่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> การต้มศพ ให้มันเกิดการย่อยสลาย ก่อนที่จะทิ้งนะคะอันนี้อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ในกระบวนการในการจัดการศพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการรายงานนะคะว่าคำแนะนำสำหรับวิธีการณาปณกิจรูปแบบใหม่นี้นะคะเสนอโดยคณะกรรมการกฎหมายอังกฤษซึ่งในท้ายที่สุดอาจได้รับการอนุญาตทางกฎหมายให้ประชาชนอังกฤษนั้นมีทางเลือกในการประกอบพิธีศพด้วยการต้มด้วยน้ำอัลคาไลน์ก่อนจะถูกนำไปทิ้งลงท่อค่ะ ส่วนกระดูกแล้วก็ฟันก็จะสลายกลายไปเป็นผงแล้วก็จะถูกส่งกลับคืนไปยังญาติ การทำศพแบบนี้เรียกว่าการฝังในน้ำหรือว่า alkaline hydrolysis ค่ะนอกเหนือจากการฝังตามธรรมเนียมแล้วก็การเผาซึ่งเป็นวิธีการที่เราคุ้นเคยนี่กำลังจะเป็นทางเลือกใหม่ของคนอังกฤษที่สามารถทำได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยวิธีการทำให้ศพย่อยสลายด้วยวิธีการต้มน้ำเนี่ยนะคะก็มีการรายงานกันก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 2-18 ชั่วโมงนะคะอยู่ที่ กระบวนการปลีกย่อยที่แตกต่างกันโดยกระบวนการนี้ กระดูกและฟันก็จะกลายเป็นผงแล้วก็จะส่งกลับคืนไปยังญาติของผู้วายชนแต่ส่วนอื่นๆของร่างกายจะเปื่อยยุ่ยกลายเป็นของเหลวหรือเป็นน้ำค่ะแล้วก็สามารถจะทิ้งลงท่อน้ำเสียต่อไปได้ ชื่อนี้ถูกเรียกกันในนามของการฝังในน้ำหรือบางที่อาจจะใช้คำว่า flushing นะคะ flushing เหมือนกับเวลาที่เรากดชักโครกประมาณนั้นน่ะนะถ้าได้ยินคำนี้ก็ให้เข้าใจความหมายว่ามันคือเรื่องของการฝังศพด้วยน้ำนะคะคณะกรรมการกฎหมายอังกฤษย้ำว่ากระบวนการดังกล่าวมีความแตกต่างอย่างมากจากการเผาหรือการฝังและก็ยังไม่มีข้อกำหนดในการอนุญาตอย่างชัดเจนส่งผลให้วิธีนี้ปัจจุบันยังไม่สามารถประกอบพิธีได้อย่างเป็นทางการในอังกฤษคือจริงๆแนวคิดนี้เนี่ยมัน มันเกิดขึ้นในหลายประเทศแล้วนะคะแล้วก็เป็นแนวคิดที่อังกฤษเองก็มีแนวทางในการจะนำมาใช้เนี่ยเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนแต่ด้วยความที่มันอาจจะมีรายละเอียดอะไรบางอย่างจึงยังไม่สามารถที่จะประกาศให้ใช้อย่างเป็นทางการได้แต่ว่าดูมีแนวโน้มแล้วเนี่ยกฎหมายกำลังจะอนุญาตในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม การทำพิธีศพแบบนี้ในไอร์แลนด์เขาก็ทำแล้วนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอยู่ที่ ไอร์แลนด์เนี่ยเป็นที่แรกในยุโรปนะคะราคาตกอยู่ที่ประมาณ 55,000 กว่าบาทที่เป็นเงินไทยนะคะออสเตรเลียกับแคนาดาก็สามารถจะเลือกวิธีการนี้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยทีนี้มีเกร็ดมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ากระบวนการเขาทำยังไงนะคะตอนนี้มันมีบริษัทเอกชนเริ่มเปิดให้บริการฌาปนกิจศพด้วยน้ำในหลายประเทศค่ะแคนาดาเม็กซิโกออสเตรเลียแอฟริกาใต้แล้วก็บางประเทศในยุโรปเพียงแต่ว่ายังไม่ได้แพร่หลายมากนักนะคะการฌาปนกิจหรือเผาศพด้วยน้ำ เรียกกันว่า alkaline hydrolysis หรือว่าการย่อยสลายเนื้อเยื่อในร่างกายด้วยสารละลายร้อนที่มีฤทธิ์เป็นด่างอย่างรุนแรงค่ะร่างกายของผู้ตายจะถูกนำเข้าไปในเตาเหล็กกล้าไร้สนิมหรือว่าสเลส อย่างเตาที่คุณเห็นเนี่ยนะมันเป็นสเลสเลยนะคะก่อนจะปล่อยสารละลายร้อนที่ประกอบไปด้วยน้ำ 95% ผสมกับด่างเช่นโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์หรือว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ 5% ให้ไหลเข้ามาท่วมศพให้ที่อยู่ใน สเลสอันนี้เนี่ยนะคะหากญาติมิตรของผู้ตายเลือกวิธีการเผาศพด้วยน้ำแบบอุณหภูมิต่ำก็จะมีการควบคุมให้สารละลายอุณหภูมิไม่ถึงจุดเดือดที่ความดันบรรยากาศปกติซึ่งจะทำให้ศพนั้นถูกย่อยสลายอย่างช้าๆนะคะกระบวนการนี้ถ้าเป็นแบบอุณหภูมิต่ำนะคะจะใช้เวลาประมาณ 14-16 ชั่วโมงแต่ถ้าญาติเลือกแบบอุณหภูมิสูงสารละลายจะถูกทำให้ร้อนขึ้นไปถึง 160 องศาเซลเซียสและก็มีการเพิ่มความดันในเตาเผาซึ่งจะเร่งให้การย่อยสลายศพเสร็จสิ้นลงภายในเวลาเพียงแค่ 4-6 ชั่วโมงเท่านั้นสารละลายร้อนที่มีฤทธิ์เป็นด่างจะไปสลายพันธะเคมีของเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายมนุษย์ค่ะจนเหลือเพียงกระดูกที่อยู่ในรูปของแคลเซียมฟอสเฟตบริสุทธิ์ซึ่งสามารถนำไปบดเป็นผงแล้วก็มอบให้กับญาติต่อไป ซึ่งมันก็จะคล้ายกับเถ้ากระดูกที่เวลาเราเผา ก็จะญาติก็จะได้เป็นเถ้ากระดูกเนี่ยเอาไปลอยอังคารหรือไปโปรยในสถานที่ที่ผู้ตายต้องการที่เราคุ้นเคยกันนะคะส่วนของเหลวที่เหลือจากการฌาปนกิจด้วยน้ำนั้นจะเป็นสารละลายปลอดเชื้อที่ประกอบไปด้วยสารอินทรีย์อย่างกรดอะมิโนเกลือน้ำตาลแล้วก็สบู่ซึ่งจะถูกขับออกทางท่อน้ำทิ้งของสถานประกอบพิธีศพและก็จะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมด้วยอันนี้เป็นทางเลือกใหม่ ที่ใหม่มากสำหรับโลกใบนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าคนยุคนี้เนี่ยเขาคำนึงถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นบางพื้นที่ก็เริ่มมีการรณรงค์กับเรื่องของการเอาศพไปฝังให้กลายเป็นปุ๋ยกลับคืนสู่ธรรมชาติแบบนี้นะคะอะไรแบบนี้ก็เริ่มมีแนวทางแบบนี้มากยิ่งขึ้นซึ่งมันก็อยู่ที่ ความต้องการของผู้ตาย นะว่าเขาต้องการที่จะมีพิธีศพแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ก็เป็นคำสั่งเสียไปนะคะว่าอยากจะทำพิธีศพแบบไหนอะไรยังไงซึ่งเราก็จะได้มีทางเลือกแบบนี้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้เห็นทางเลือกแบบนี้มากยิ่งขึ้นแต่บ้านเราอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักนะคะบ้านเราก็ยังมีคุ้นเคยกับเรื่องของการเผาแล้วก็การฝังเพียงแต่ว่าถ้าเป็นการเผาเนี่ยก็จะเป็นการเผาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นไม่ได้มีควันลอยเป็นดำๆเหมือนกับสมัยก่อนแล้วเนี่ยนะคะ